สวัสดีครับ กำลังจะทดสอบแม่บ้านนะหรือว่า อี วี แม่บ้านที่มีคนเคยถามว่ามันขึ้นเนินหรือขึ้นทางชันได้สักกี่องศา อันนี้ไม่รู้เหมือนกันสำหรับด้านหน้านั่นนะ ลองมาดูสเกลนะครับว่าสูงขนาดไหน ก็น่าจะประมาณเอวเนาะ ซึ่งเดี๋ยวลองดูฮับพันวัตต์นะครับ ขึ้นแบบวิบากอารมณ์นี่คือรถวิบากเลยล่ะ จริงๆแล้วดอกยางอาจจะไม่เอื้อสักเท่าไหร่ แต่ลองดูเพื่อให้ได้คำตอบว่าฮับพันวัตต์แบต สี่สิบแปด โวลต์ของผม จะขึ้นทางวิบากแบบนั้นได้ไหม ค่อนข้างทุลักทุเลนะ มันไม่ได้เรียบๆ มันเป็นหลุม คือจริงๆอ่ะ มันต้อง feeling มอเตอร์ครอสใส่ยางตะกุย น่าจะแจ่ม ลองดูแล้วกัน ปิ้วอีกรอบอีกรอบเมื่อกี้มันติดลม เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันทางลงมันเป็นหลุมที่ค่อนข้างลึก มันจะเสียจังหวะ อืมเป็นไง ชัดเจนนะ ว่าสบายนะครับ ทางวิบากแบบนี้ เออแป๊บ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 นี่ แบตหายไป แบตหายไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก แปดสิบสอง เหลือ แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบเก้า ก็ ชัดนะ นี่ถ้าเกิดเป็นยางที่มันตะกุยได้ นะครับ ที่คุยกันไปเมื่อคืนสำหรับรอบแพนด้า ว่าฮับมอเตอร์ torque มันสูงมาก เห็นไหมว่านี่แค่พันวัตต์แล้วผมจูนแบบ safe safe ด้วย ขึ้นสบาย ไม่รู้กี่องศา แต่ได้คำตอบนะ ใครที่สงสัยเรื่องของพละกำลังนะครับ นี่ขนาดว่าไม่ได้จัดเต็ม และถ้าเป็นฮับสัก สามพัน ห้าพัน แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ก็ไม่แปลกที่เขาจะแบบเหินกันสำหรับมอเตอร์ไซค์วิบาก โอเค ได้คำตอบนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม